พบกับ YouTube ช่องพังปุ๊บนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ควานมอสจะมาจับน้องบัวทองนะคะ หรือพายบัวทองของเรานะคะ
ครับ
ดูกำลังใจนะคะ
เดี๋ยวนึง ครับผมไม่ไปไหนครับผมคน
กำลังใจ
ก็
ล้นหลามมากๆนะคะแม่ๆ
ไป ครับกำลังใจน้องครับผม
1 กิโลนะครับผม
มีหลายช่องเลยนะคะ มีช่องนุ่มนิ่มยายบุญมีพายทองคูณ
จะไป
พายภูผา
อาศัยอยู่บ้านแม่เพียวก่อนนะครับผม
โมแฮ แล้วก็บัวทองนะคะ
อยู่ที่บ้านแม่เพียวก่อนเพราะว่าอยู่ติดสระน้ำ ใกล้สระน้ำครับผม อาบลงอาบน้ำแล้วยังลงเลยลงเลย
วันนี้จะพาไปเล่นไปลงน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้เดินเข้าบ้านนะคะแม่ๆจะเดินอ้อมเอานะคะ จะไปอยู่บ้าน ยายเพียวเห็นบ่
แม่ครับ
จะไปอยู่บ้านยายเพียวนะคะ โอ้
ชอบอากาศ
เดี๋ยวรอนะคะ เป็น
แม่น
ครั้งแรกนะคะ ที่ควานมอสจะมาจับนะคะแม่ๆรอชมกันนะคะ โอ้ดูทุ่งนาเขียวขจีสวยมากค่ะแม่ๆ ปาด ทางนี้เขาเสร็จนาหมดแล้ว กำลังใจล้นหลามเลยนะคะ กับพี่บัว ยินดีกับควานมอสด้วยนะคะในน้องบัวทองมาแล้วนะคะ
ไปสมมติ ไปเลยว่าขี่รถสลิง
สวัสดีครับแม่ยุ้ยสุดหล่อทำอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บัวยัง
พี่บัวมาแล้ว
ใช่ครับผม
มาแล้วถึงรถไปครับผม
โอ้ยโอ้ย แต่อย่าง โอ้โอ้โอ้ควานมอสนะคะ
เป็นครั้งแรกนะครับ
เออจำเด้อบัวทอง นี่จะเป็นควานใหม่ของบัวทองเด้อ จะส่งขาไหมโอ้ส่ง โอ้ เออโอ้หล่อมากเลย หล่อมากเลย
เหมือนตัวถึงผู้ผาเหรอ
โอ้ จำเด้
คำพูดบักลาเอ้ย
อ จำเด้อจำเด้อ
เดินทางไปอาบน้ำกันครับผม
ไปอาบน้ำกัน จำเอาเด้อจำเอาเด้อ
ถึงถ้าใช่เอา
เราจะไม่เข้าในเส้นหมู่บ้านนะคะแม่ๆเราจะเดินอ้อมนะคะ ไปทางท่าสายนะคะพาน้องไปอ้อมไปทางฝายไปเข้าบ้านยายเพียวนะคะแม่ๆ ไปเดินทางกันไปทีมงานนะคะแม่ๆ ทีมงานของเรา เยอะมากนะคะ มาให้กำลังใจควานมอสนะคะ มาร่วมยินดีนะคะ ให้คำให้คูณเด้อ แล้วนะคะ บัวทองถึง วันนี้มาอาศัยอยู่บ้านยายเพียวนะคะ เพราะว่ายายเพียวยังไม่มีช้างอยู่นะคะ มีโรงช้างก็เลย ให้บัวทองมาอยู่นะคะ หลบ แดดหลบฝนนะคะแม่แม่มาบัวทองจะลงน้ำแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ตอนนี้บัวทองเขาชอบกินลึกๆนะคะแม่แม่ต้องหาน้ำสะอาดดื่มนะคะปัดปัดปัด
ปลาในบ้านบ่กินเนี่ย
จำจำเด้อดูดูเห็นไหมคะดูดูดู
ผสม
กวัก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 มาแล้วก็กินนะคะ
ขนาดย่ำขี้ลงน้ำเรามันมาเกิดกินเลย
โอ้อร่อยมาก พี่บัวบอกอร่อยมาก
กีมาเลยไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องมีเติมน้ำมัน
มัน
เออ
โอ
ลากคนอ้วนเป็นฟังน้ำ
้กินอ้อยนะคะ แซ่บๆนะคะ
กินน้อยทำไมมีกินแน่น
ไปเข้าบ้าน
นี่ยายมุนเด้อนั่นตาปอยนั่นตาปอยหดน้ำเนี่ยตาปอย
นี่นะคะเจ้าของโรงช้างนะคะ
นี่จานหมานี่เจ้าของสร้างมาแล้วนี่
นะคะ คูหมีนะคะ
ตาคือจะคนไปแล้วไปเอ้ย
นี่เจ้าของนะคะเจ้าของ
ขายลงสั่งเลย
ได้
สั่งเอามาให้แล้วก็เรียกเอาเด้อบัดนี้
โอ้อีขันนู่นหยาให้เด้
หนาหนาตานอนนี่เว้นเสียบเนาะ
โอ้กำลังใจล้นหลามค่ะแม่แม่
บ่แม่นเสียบแล้วหมอกันบ่เสียบแล้วห้องแอร์ดอกเปิดแอร์นั่น
กำลังใจเยอะมาก
เสียบกันอีกมันต้องเพียงไฟดับที่ห้อง
ควันโนจอบอะไรคะแม่แม่
อยากฟัง
แอบดู
หยาอยู่นี่ก็บ่เกิดว่ะ
โอ้
เออมันอยู่ในโฮมบ่
นี่จะให้พี่บัวนอนนะคะ โอ
อะไร
้ จำจำจำควันมอเตอร์
อยู่ที่ขนาดแล้วขนาดอยู่ที่จะสบายนอนเป็นเนี่ย
กูนี่นะจะแม่นอนเป็น
เรื่องกูก็ได้ไปส่งเขาอยู่
เออ จำจำจำ หยอดนะซื้อเครื่องดื่มมาหยอดเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ พายบัวทองด้วยนะคะพายบัวทองควานมอสนะคะแม่แม่ฝากติดตามด้วยเด้อเดี๋ยวน้องจะมาไลฟ์นะคะให้แม่แม่ได้ดูแล้วก็ถ่ายคลิปให้แม่แม่ได้ดูนะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ